วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านฝรั่งที่อำเภอแม่แตงนะครับ เนื้อที่ 2 ไร่กว่าราคาไม่แรงคุณผู้ชม โครงสร้างดีมีสวนสวยๆ คุณผู้ชมที่ชอบเนื้อที่เยอะราคาไม่แรงไม่ควรพลาดเลยนะครับ บ้านเดี่ยวสไตล์สวนนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง มาพร้อมกับสวนสวยๆ อยู่ในแหล่งชุมชน มีพื้นที่เหลือกว้างๆนะครับ ทำเลดีอยู่แถวๆตลาดแม่มาลัยนะครับ ใกล้เคียงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เยอะเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่แบบสบายๆ มาพร้อมกับบ้านหลังสวยๆ และมีพื้นที่เหลือๆนะครับ โดยเฉพาะหลังนี้มีพื้นที่ 2 ไร่ 54 ตารางวานะครับ เจ้าของเป็นชาวต่างชาตินะฮะ ภรรยาคนไทย แล้วก็รักธรรมชาติและรักความเป็นไทยนะครับ ก็เลยสร้างบ้านหลังนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านยกพื้นสูงนะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะฮะคุณผู้ชม สำหรับข้างเคียงนั้นจะเป็นบ้านหลังไซส์ใหญ่ๆนะคุณผู้ชมไม่ได้เป็นบ้านหลังธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนต่างพื้นที่นะฮะมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมนึกทำเลไม่ออกนะ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยไปร้านกาแฟร้านอาหารแดนเทวดานะครับ อยู่ก่อนแดนเทวดานะครับ ซ้ายมือ เราเลี้ยวเข้ามาประมาณโลกว่าๆนะครับ ก็จะเจอตัวที่ดินนั้นอยู่ด้านขวานะครับ ด้านหน้าติดกับคลองชลประทานนะครับ ส่วนด้านหลังของที่นั้นติดกับถนนซอยนะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมเข้าออกได้2ทางนะครับ ถ้าหากมีเพื่อนๆแบ่งกันซื้อคนละที่คนละแปลงก็ได้ แปลงนี้มีให้มา3โฉนดด้วยกันนะครับ 1โฉนดอยู่ด้านหน้าอีก2โฉนดอยู่ด้านหลังแบ่งแปลงกันได้นะครับ ด้านหลังมีพื้นที่เหลือๆนะฮะ 369 ตารางวา รูปร่างที่ดินหน้าตาแบบนี้เลยคุณผู้ชม จุดเด่นของอำเภอแม่แตงนะครับคือค่าครองชีพถูกและอีกอย่างนะฮะไม่ไกลเมืองด้วยไปจากในเมืองประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับแล้วก็โซนนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะรวมถึงแม่แตงนั้นอยู่ใกล้กับเขตภูเขาอากาศเลยดีกว่าในเมืองพอสมควรนะครับ การเดินทางคุณผู้ชมเลยตลาดแม่มาลัยไปนะครับเลี้ยวซ้ายตรงคลองชลประทานนะฮะเข้ามาก็จะเจอเป็นถนนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเราขับตรงมาเรื่อยๆประมาณ1กิโลนิดๆนะฮะแล้วก็พอมาถึงด้านขวาตรงนี้นะครับตัวบ้านจะอยู่ขวามือนะด้านหน้าติดถนนตรงนี้เลยนะครับเข้าออกสะดวกมากๆนะครับคุณผู้ชมในช่วงต่อไปเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมดูตั้งแต่ด้านหน้านะครับแล้วก็วนไปดูบริเวณสวนและช่วงท้ายๆเราไปดูข้างในบ้านกันถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะดูในบ้านเลยก็อาจจะกดข้ามไปช่วงท้ายๆนะครับแต่ว่าในช่วงต้นๆนี้ผมพาดูบริเวณสวนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยคุณผู้ชมเราเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตรงคลองชลประทานเลยนะครับ
เรามาเริ่มตั้งแต่ ข้างหน้าถนนเลยนะฮะ ถนนเส้นนี้กว้างมากครับทุกคน เนี่ยรถสวนกันสบายเลยนะครับแล้วก็ ตัวบ้านจริงๆเนี่ยตัวเนื้อที่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ด้านในนะครับซึ่งเขากันเขตถนน ริมคลองตรงนี้เผื่อไว้อีกได้อีกสัก2เลนได้อยู่นะครับ ไฟฟ้าเป็นไฟ3เฟสนะฮะผ่านหน้าที่ กรณีเรามีรถไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ตัวรั้วนั้นมีรั้วรอบขอบชิดนะครับด้านหน้าเขาจะเป็นรั้วลวดหนามแล้วก็เสริมด้วยต้นไทรเกาหลีนะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็น รั้วคอนกรีตนะฮะ บ้านเลขที่ 9/2 นะครับ 9/2 แล้วก็ ด้านในตรงนี้เป็นถนนทางเข้าซึ่งทางซ้ายของเรานะครับจะเป็นต้นลีลาวดีนะครับ สูงนะอายุเยอะแล้วล่ะต้นลีลาวดีชุดนี้นะครับช่วงฤดูออกดอกนะครับก็จะมีหลากหลายสีเลย นะฮะถัดมาซ้ายมือของเรานะครับ เลยไปชิดรั้วด้านนี้มีต้นมะม่วงนะครับมีปลูกพวกกล้วยต่างๆ นะครับไว้ด้วยซึ่ง สภาพดินนั้นดินดีนะครับ ปลูกผักผลไม้ต่างๆนั้นดีเลยนะครับ2ไร่กว่านี่ เหลือๆนะทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มมะม่วง ต้นใหญ่นะครับก็ตัดแต่งกิ่งไป นะฮะทางเข้าออกเทเป็นหินแม่น้ำนะครับทั้งก้อนเล็กและก็ก้อนใหญ่นะครับ หน้าฝนก็เข้าออกได้สะดวกนะฮะ ตัวบ้านนะครับลักษณะเขาจะเป็น บ้านยกพื้นสูงนะครับ ความสูงจากด้านล่างนะครับขึ้นไปก็ประมาณ1เมตรกว่านะครับ 1.5 เมตรนะฮะ มีบันไดทางขึ้นนะแล้วเลยไปถึงจะเป็นพื้นที่จอดรถส่วนฝั่งซ้ายของเราต่อเนื่องไปยันด้านหลังนะมีตระกูลของไม้ผลนะครับ นี่ทุกคนตรงนี้คือ ทางเข้าหลักของบ้านนะครับ ลักษณะของตัวอาคารเป็น คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ หลังใหญ่ๆ อยู่ได้สัก 3-4 คนนี่สบายนะครับ เน้นอยู่เป็นสไตล์บ้านสวนนะฮะ โซนนี้น้ำไม่ท่วมนะทุกคน ระบบการจัดการน้ำดีนะครับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี นะอันนี้ดูมะม่วงโอ้ยอย่างดกเลยทุกคน เลยมาด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านหลังบ้านแล้วนะฮะส่วนที่ติดบ้านนะครับทุกคนตรงนี้จะ ปลูกพวก ผลไม้นะครับ หลากหลายชนิดนะฮะ ก็จะเป็นกลุ่ม มะม่วงนะครับ มี กล้วยนะโอ้โหกล้วยแบบน่ารักมากต้นแบบประมาณสักเมตรกว่าเอง นะครับต้นเลมอนก็มี อันนี้มะกรูดสวยๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเลยจากกลุ่มนี้มา เป็นพื้นที่โล่งนะลักษณะคือ เป็นพื้นที่เหลือที่คุณผู้ชมปลูกอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะครับจะมีฝั่งตรงมุมด้านซ้ายนะครับที่เป็นแนวปลูกต้นกล้วยพริกต่างๆนะครับแล้วก็ทางด้านขวา ทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีปลูกกล้วยแต่อีลานตรงกลางเนี่ยประมาณ300 วานะครับคุณผู้ชมสร้างบ้านเพิ่มได้นะฮะข้างหลังคือแปลงนี้เนี่ยข้างหน้าติดถนนคลองชลประทานข้างหลังก็ติดกับถนนซอยซึ่งคุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านเพิ่มเติมได้นะฮะหรือถ้าเกิดว่าจะแบ่งขายได้ถ้าซื้อไปยกแปลงนะครับตรงข้างหลังนี่มีอีก2โฉนดนะฮะทุกคน นี่ เราจะเข้าออกจากข้างหน้าก็ได้จากข้างหลังก็ได้นะครับ เพื่อนบ้านของเรามี2ฝั่งนะ ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น บ้านสไตล์ล็อบเนาะเพื่อนบ้านก็ดีนะฮะ นี่ข้างหลังเป็นถนนคอนกรีตนะครับเข้าออกได้สะดวก อันนี้บริเวณด้านหลัง ซ้ายมือของเรานะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลนะ โอ้บ้านหลังข้างๆเขาทำไว้ดีทุกคน เราเดินมาด้านขวามือตรงนี้ เขาปลูกเป็นมะเขือ กล้วย นะครับแล้วก็มีสับปะรดด้วยนะฮะ นี่ กลุ่ม ไม้ผลต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ มะละกอ คือมะละกอในต้นเตี้ยมากนะทุกคนยืนเด็ดได้เลยนะครับ ต้นเลมอนก็ออกลูกแล้ว แล้วสำหรับตัวที่จอดรถนะครับที่เตรียมไว้มี1ที่นะครับจอดได้1คันซึ่งคุณผู้ชมสามารถขยายนะฮะ ด้านหลังตรงนี้ ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างมีห้องด้วย ซ้ายมือนะฮะเป็นห้องน้ำตรงกลางเป็นห้องเปล่าๆนะทำเป็นห้องทำงานได้ ส่วนอันนี้ นะครับ เป็นห้องใต้ดิน ห้องชั้นล่างนะครับคุณผู้ชมอันนี้ห้องเก็บของได้เราจะไม่มุดเข้าไปแล้วนะแค่นี้พอ เหลือ เรียบร้อยไปข้างบนนะครับ
จุดทางขึ้นของบ้านนะครับ คือลักษณะของตัวบ้านนั้นเขาทำไว้สูงกว่าพื้นพอสมควรนะครับ ประมาณ 1 เมตรกว่าเลยคุณผู้ชม ฉะนั้นเดินขึ้นบันไดนิดหนึ่งนะ ขึ้นมานะครับ ส่วนแรกที่เราเจอนะเป็นพื้นที่โถงนะฮะ ซึ่งพื้นที่โถงตรงนี้เนี่ยจะหันออกมาทางทิศเหนือนะครับ ฉะนั้นอากาศเย็นนะ แดดก็ส่องบริเวณด้านหลังนะตรงนี้ คุณผู้ชมกลางวันแทบที่จะไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะฮะ บ้านเขาสร้างไว้ดี อากาศนั้นเย็นผมไปช่วง สายๆนะ เป็นเกือบช่วงเที่ยงเลยนะฮะ ไม่ร้อนเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นโถงใหญ่ๆนะครับ ทั้งพื้นที่รับแขกและพื้นที่โซนรับประทานอาหารนะครับ เชื่อมต่อกันนะฮะ มุมนี้ก็เป็นมุมกว้างๆเลยนะครับ สไตล์ชาวต่างชาตินะฮะ มักจะมีพื้นที่ครัวใหญ่ๆนะครับ ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์ครัว 1 จุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชุดครัวต่างๆก็อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม สภาพทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ อายุบ้านก็เกิน 10 ปีแล้วล่ะ แต่การดูแลรักษาทุกอย่างนั้นยังดีอยู่นะครับ ราคาไม่แพงด้วยคุณผู้ชม 6.9 ล้านนะ ได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะฮะ นี่พื้นที่ของด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนห้องนอนนะห้องนอนก็จะมี อยู่ 2 ห้องหลักๆนะครับ จริงๆอีกห้องนึงเนี่ยเป็นเขาทำเป็นห้องแต่งตัวนะเราปรับเป็นห้องนอนได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมด้านขวามือของเราจะมีห้องน้ำสำหรับแขก1ห้องนะครับ เมื่อเราตรงไปตรงนี้เป็นห้องนอนนะคุณผู้ชม ฝั่งนี้เนี่ยแดดจะส่องถึงในช่วงของบ่ายๆสายๆผมว่าน่าจะต้องปรับตัวโทนสีห้องซะหน่อยนะครับยิ่งช่วงร้อนๆเราใช้โทนสีออกแดงๆอย่างเงี้ยมันจะดูร้อนไปหน่อยนะครับ ห้องน้ำแขกวางอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าติดกับตัวโถงเลยเดินมาไม่ไกลก็ถึงตัวห้องน้ำแล้วสำหรับในส่วนของห้องนอนข้างบนนะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะยกระดับขึ้นสูงมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะด้านขวาของเราก็มี1ห้องนะคุณผู้ชมส่วนห้องนอนที่ใช้นอนนั้นอยู่ตรงซ้ายมือนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะเจ้าของก็ยังอยู่นะครับคุณผู้ชม ห้องนี้ก็มีแอร์นะครับ เรียบร้อย ตัวห้องน้ำของเขานะครับจะติดกันเลยนะครับ ซึ่งห้องอีกฟากหนึ่งนะคุณผู้ชม มีประตูทางเข้าอีกบานหนึ่งแต่ถ้าหากเราเข้ามาจากทางห้องน้ำตรงนี้นะเราเดินทะลุได้นะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งคุณผู้ชมนะครับ ข้างบนตรงนี้ปัจจุบันนี้เขาทำเป็นห้องแต่งตัว ถ้าเราจะปรับเป็นห้องนอนสามารถทำได้เช่นกัน แต่ถ้ามีสมาชิกน้อยห้องนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวได้อย่างดีเลยนะครับ ห้องก็กว้างขวางนะคุณผู้ชม เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ
ส่วนด้านหลังบ้านนะครับ มุมนี้เป็นมุมแท้งน้ำนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ใช้เป็น แท้งแล้วก็มีชุดกรองนะครับ
กรองแล้วก็มีปั๊ม
ปั๊มส่วนตัวเลยแต่ถ้าหากอยากจะเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับพวกสวนต่างๆนะครับแท้งน้ำรุ่นเดิมของที่นี่เนี่ยยังมีอยู่นะครับถึง3แท้งอันเนี้ยสต็อกน้ำไว้ใช้สำหรับสวนได้ก็จะแยกโซนกับตัวบ้านไปนะครับตัวบ้านก็ใช้ผ่านระบบกรองไปสำหรับพื้นที่สวนใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ส่วนของเป็นสวนเนาะ ต้นลิ้นจี่ต้นใหญ่ๆนะครับ